ปฐมที่รักทุกท่านเน้นว่ายึดคำ ของพระพุทธองค์ มาใช้ในความรู้สึกทดแทนกับความโศกเศร้าครั้งนี้ ตั้งสัตย์ปฏิญาณว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศไม่ได้จากเราไปไหน พระองค์สถิตในดวงใจพวกเรา ในทุกอย่างรอบรอบตัวเรา คิดถึงพระองค์ท่านรักพระองค์ท่านจงทำแต่ความดีเท่านั้นนะคะ ขอถวายสัตย์ความดี ให้สมที่ พ่อสอนสั่งปลูกฝังไว้ รู้พอเพียงเลี้ยงชีวินทั่วถิ่นไทย พระสงฆ์นิกรสุขกายใจ ไทยพัฒนาเพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตรัสไว้ว่าการพัฒนาประเทศคือการต้องทำสงครามกับความยากจนขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะยุพินนะคะ เรียนเชิญอาจารย์เด่นสิริเลยค่ะ อาจารย์มีคำกล่าวสั้นๆที่จะขอกล่าวในห่วงเวลา
ต้องร้องไห้ยามใช้เงิน พี่น้องคะ โปรดน้อมนำพระราชดำรัสคำว่าพอเพียงมาใช้กันเถอะค่ะเราพูดกันมานานแล้วแต่เราพูดแต่ปาก ทุกคนถ้าใช้ประเทศไทยจะไปได้สวยสดงดงามและที่สำคัญก็คือเราน้อมนำฟื้นฟูคลองเจดีย์บูชาที่วันนี้ได้ยินมา3ท่านนะคะทุกคนมองไปที่ยอดองค์พระสูงนะคะ บางท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าที่ยอดแหลมนั้นก็คือพระมหาพิชัยมงกุฎของพระบาทสมเด็จรัชกาลที่4นะคะ ใครในที่นี้รู้บ้างตรงนั้นนะคะส่วนใหญ่จะยังไม่รู้นี่คือพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าที่พระองค์ขุดคลองเจดีย์บูชาให้กับพวกเราโดยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์มันถึงเวลาแล้วที่ลูกหลานชาวนครปฐมทุกคนนะคะร่วมใจกันฟื้นฟูคลองเจดีย์บูชาเพื่อน้อมเกล้าถวายรัชกาลที่4ถึงรัชกาลที่9 160 ปีแล้วนะคะขอพูดสั้นๆว่า เฝ้าแต่ครวญฝากคำขอพระนำให้คนมารักคลองทุกคนรวมใจ ปองดองฟื้นฟูครองสนองพระเมตตา พอหลวงท่านทรงห่วงใย มอบน้ำใส ด้วยใจสร้างค่า มอบถวาย แด่องค์ราชา ร่วมฟันฝ่า รักของเจดีย์บูชาสุขใจ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์เด่นสิรินะคะวันนี้เราได้ร่วมสนทนากันกับผู้คนที่หลากจะทำอะไรก้องแก๊งเหมือนชื่อไหมเนี่ย ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
เด็กชายอิทธิพลดีมั่นครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ 12 ปีครับ
เรียนโรงเรียนอะไรเหรอ
อนุบาลเสริมปัญญาครับ
เป็นคนที่ไหนเนี่ย
คนนครปฐมครับ
บ้านอยู่แถวไหน
บ้านอยู่แถวนครปฐมเนี่ย
ดิฉันถามผิดค่ะขออภัยด้วยนะคะ น้องกองแกงนั่งฟัง ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อท่านฟังท่านพระอาจารย์ได้พูดถึงสิ่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของนครปฐม บ้านน้องนี่แหละนะแล้วก็ฟังคุณลุงคุณป้าคุณยาย พูดมุมมองต่างๆเกี่ยวกับในหลวงของเราแล้วเนี่ยก้องแก๊งอยากจะพูดอะไรบ้างคะเวลานี้
ความรู้สึกที่มีต่อในหลวงครับ ผมรู้สึกโชคดีมากครับ ที่เกิดมาในแผ่นดินไทยสมัยรัชกาลที่ 9 อันมีในหลวงที่เป็นพ่อของแผ่นดินครับ และภาพที่ผมเห็นบ่อยครั้งก็คือภาพที่พระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปยังถิ่นทุรกันดารครับ เป็นภาพที่ประทับอยู่ในใจปวงชนชาวไทยทุกคนครับ และสิ่งที่พวกเราควรกระทำนะครับ คือตอบแทนพระองค์ท่านที่ทรงเหน็ดเหนื่อยเพื่อพวกเรามาทั้งชีวิต วันนี้ในหลวงของพวกเราก็สวรรคตไปแล้วครับ กับสิ่งที่ผมอยากเห็นคือ ชาวไทยทุกคนรักประเทศชาติและมีความสมัครสมานสามัคคีกันครับ ส่วนตัวผมขอตั้งปณิธานไว้ว่า ผม จะจงรักภักดี และผมจะเป็นคนดีครับ ผมจะอยู่อย่างพอเพียง และผมจะเดินตามรอยเท้าพ่อตลอดไปครับ
ขอบพระคุณสำหรับเสียงตบมือที่สำรวมสงบนะคะอาจจะไม่กล้าตบมือกันเสียงดังมากในช่วงบรรยากาศนี้แต่ยิ้มกว้างๆได้นะคะยิ้มกว้างๆให้กับน้องกองแกงก็ได้ค่ะน้องกองแกงยิ้มตอบคุณลุงคุณป้า ค่ะจะเป็นพลังแผ่นดินแทนพระองค์นะคะ
บาทเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดทำให้พระองค์นั้นทรงสบายพระราชฤทัยทรงอยู่เกษมสำราญตลอดกาล
ค่ะกราบนมัสการพระคุณเจ้านะคะ
ผมมาถึงบริเวณขององค์พระปฐมเจดีย์เริ่มต้นจากไม่สามารถหาที่จอดรถได้แม้เมื่อจอดรถได้และเดินเข้ มาก็เต็มไปด้วยฝูงประชาชนที่แน่นขนาดจนมีความรู้สึกเหมือนกับว่าผมจะไม่สามารถมาถึงเวทีนี้ได้แต่ผมก็พยายามจะเดินมาขอทางมาผมสัมผัสได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระปฐมเจดีย์และพลังอันยิ่งใหญ่ของแผ่นดินที่ชื่อว่านครปฐม ขณะที่ผมเดินลงมานั้นครับผมรู้สึกถึงความหมายอันหนึ่งเมื่อประมาณ3 ปีที่ผ่านมานี้ผมไปกราบครูซึ่งเป็นครูทิเบตซึ่งเป็นลามะผู้อาวุโสในทิเบต ท่านชรามากเมื่อผมก้มลงกราบท่านที่จะลากลับท่านกล่าวกับผมว่าแผ่นดินเราแผ่นดินของเราคือแผ่นดินทิเบตนะครับอาจจะไม่สามารถเป็นแผ่นดินธรรมเพื่อบ่มเพาะโพธิจิตให้งอกงามได้แล้วแต่แผ่นดินของท่านคือของผมเนี่ยนะครับยังเป็นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ได้โปรด รับภารกิจท่านฝากภารกิจว่าได้โปรดใช้แผ่นดินอันอุดมสมบูรณ์นี้เพื่อบ่มเพาะโพธิจิตให้งอกงามด้วยผมก้มลงกราบท่านด้วยความรู้สึกที่แปลกประหลาดเมื่อตะกี้ตอนผมเดินลงมานะครับมันมีความรู้สึกได้ถึงความมหัศจรรย์ที่เป็นความศักดิ์สิทธิ์ว่าแผ่นดินนครปฐมที่เราพูดด้วยความคาดหวังจะกลายมาเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาบนโลกใบนี้ไม่ใช่ความฝันที่เลื่อนลอยครับปรากฏการณ์ที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าเราตอนนี้เป็นปรากฏการณ์แห่งความศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดอุบัติขึ้นบนแผ่นดินนี้และจะทำให้เกิดความเชื่อมั่นว่าเราจะสถาปนาความศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์พระปฐมเจดีย์ให้เป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาแม้เมื่อตอนรัฐบาลไทยจะสร้างพุทธมณฑลให้เป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาและไม่สามารถจะหาแผ่นดินใกล้ๆองค์พระปฐมเจดีย์ได้แต่ก็ต้องอยู่ในจังหวัดนครปฐมปัจจุบันนี้เรามีพุทธมณฑลเรามีองค์พระปฐมเจดีย์ซึ่งเป็น ของพี่น้องประชาชนชาวนครปฐมและของชาวไทยทั้งชาติผมอยากจะพูดความรู้สึกเพียงแค่ว่าแผ่นดินนี้ช่างศักดิ์สิทธิ์องค์พระปฐมเจดีย์เป็นประถมแห่งการประดิษฐานพระพุทธศาสนาบนแผ่นดินทองแห่งนี้ขอพวกเราโปรดมีความรู้สึกภาคภูมิใจและเชื่อมั่นที่จะประดิษฐานพระพุทธศาสนาให้มั่นคงบนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์นี้ผมรู้สึกชื่นชมยินดีจริงๆมีบุญเหลือเกินครับที่วันนี้ได้มานั่งอยู่ท่ามกลางพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่แสดงออกให้รู้ว่าองค์พระปฐมเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์และพวกเราทุกคนได้สัมผัสรู้โดยที่ไม่ต้องมีใครมาบอกเราเรารู้ด้วยตัวเราเองผมขอรู้บอกความรู้สึกผมเพื่อยืนยันความหมายนั้นครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์ประมวลนะคะท่าน ทุกท่านมีเทียนอยู่ในมือของท่านแล้วใช่ไหมคะค่ะมีเทียนอยู่ในมือแล้วนะคะ ดิฉันขออนุญาตส่งต่อหน้าที่นี้ให้กับอาจารย์เกศินีจุฑาวิจิตรและอาจารย์สมชายนะคะสองท่านที่จะทำหน้าที่เป็นพิธีกรในลำดับถัดไปค่ะ
ต้องขออภัยวันนี้คนนี่คือหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของนครปฐม
ค่ะ
นะครับประกาศท่านที่จะเอาโดรนบินขึ้นท้องฟ้าขอความกรุณาท่านแจ้งเจ้าหน้าที่ตรงนั้นด้วยนะครับต้องบริหารจัดการการบินไม่งั้นมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุด้านบนเจ้าหน้าที่ฝากมานะครับท่านที่เอาโดรนบินขอความกรุณาแจ้ง
ก็เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เดินยืนกันได้อย่าง
ครับ
เต็มที่แล้วก็มากที่สุดใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่าที่สุด
ขยับมาข้างหน้าได้นะอาจารย์ขยับแล้วก็อี้ซ้อนแล้ว
นะคะ
ไว้ริมซ้ายขวาเลยนะครับ อาจารย์ครับช่วงเวลานี้ประมาณสักไม่เกิน10 นาที
เดี๋ยวเราซักซ้อมกันนะคะว่า
ครับกำลังจัดเวทีด้านบน นี่
ไอ้ของดิฉัน
ไม้เป็นไม้สายนะครับไม่ใช่ไม้ลอย เพราะ ท่านใดที่รู้สึกว่าจะเป็นลม
หายใจไม่ออก
ยกมือขึ้นเลยนะครับ น้องๆจิตอาสา พยาบาลที่มี แอมโมเนียมานะครับก็จะได้เข้าไปช่วยได้ อันที่สองนะครับ ระหว่างนี้ ไฟสองดวงใหญ่ๆนะครับไฟสองดวงไฟสปอตไลท์ใหญ่ๆขอความกรุณาเดี๋ยวจะบอกให้ว่าดับตอนไหนนะครับเพราะว่าเราจะให้ ดับไฟแล้วก็จุดเทียนภาพออกมาเนี่ยก็จะเป็นภาพที่ ส่งแสง จากหัวใจของคนนครปฐมและบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยเพื่อร่วมถวายอาลัยดอกแด่พ่อหลวงเรา
ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะคะได้จุดธูปเทียนบูชาเครื่องทองน้อยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะ ขอให้ทุกท่านสงบนิ่งนะคะ ในขณะนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมกำลังจุดธูปเทียน บูชาเครื่องทองน้อยนะคะและตอนนี้พี่น้องประชาชนก็กำลังส่ง แสงเทียน สืบต่อกันและกันให้สว่างไสว ไปทั่วทั้งจังหวัดนครปฐมนะคะ เราจะร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีกัน3รอบด้วยกันนะคะในรอบสุดท้ายขอให้ทุกท่านชูเทียนในมือของท่าน
เหนือศีรษะนะครับ
ให้สูงที่สุดค่ะนะคะสักระยะหนึ่งในรอบที่3นะคะในรอบที่3ค่ะ อาจารย์คะเราพร้อมกันแล้วนะคะ
ครับ ผู้ว่าพร้อมนะครับ
ค่ะเรียนเชิญท่านผู้ว่ากล่าวค่ะ
ข้าพระพุทธเจ้า นายอดิศักดิ์เทพา ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ในนามของพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าชาวจังหวัดนครปฐมขอสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ที่พระองค์ทรงพระราชทานต่อปวงชนชาวไทย โดยเฉพาะชาวจังหวัดนครปฐมพระมหากรุณาธิคุณโดยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชระหว่างที่ทรงผนวดเมื่อปีพ.ศ. 2499 ล้นเกล้าได้เสด็จพระราชดำเนินมายังองค์พระปฐมเจดีย์ศาสนสถานของชาวพุทธ และเป็นศูนย์รวมใจของชาวจังหวัดนครปฐมทรงใช้เวลาณสถานที่แห่งนี้เป็นเวลานาน โดยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชหรือพระภูมิพโลภิกขุทรงสักการะพระร่วมโรจนฤทธิ์พระบรมสารีริกธาตุและเสด็จเวียนประทักษิณรอบองค์พระปฐมเจดีย์ด้วยพระจริยวัตรที่งดงามเป็นภาพความทรงจำที่ประทับตาตึงอยู่ในใจของชาวนครปฐมมิรู้ลืมตราบจนถึงทุกวันนี้ นอกจากครั้งที่ทรงผนวดแล้วพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชยังเสด็จเยือนจังหวัดนครปฐมรวมกว่า 21 ครั้งทำให้ชาวนครปฐมระลึกถึงความผูกพันของพระองค์กับองค์พระปฐมเจดีย์ รวมทั้งหลักทศพิธราชธรรมที่ทรงยึดมั่นตลอดระยะเวลา 70